โอ้ยไอ้สิงนอนตั้งแต่เกิด กลัวเนาะ ต้องมานอนคนเดียวข้างล่างแบบตาเนี่ยเอาไหม ต้องมานอนไม่นอนกับตาแต่ต้องนอนใกล้ๆให้ตาก่อนนอน ไม่เอาอีก โอ้อะไรก็ไม่เอา เมื่อคืนตาตก ตอนเดินเข้าบ้านตุ๊บตัวอะไรไม่รู้ตุ๊บอะไร ตา ตัวอะไรจากบ้าน
รู้เหรอ
ตัวอะไรไม่ตัวมาวิ่งกัน ช็อกเลยไหม ไม่มีล็อกบ้านเราปิดประตูประตูหมดแล้วมันจะมา โอ้วัดโอ้โหมืดตึ๊บทีนี้ เดินมาตอนตีสามตีสี่ตีสามครึ่ง น่ากลัวยี่นี่ เดินมากระโปรงโอ้โหมันเกิดไป อยู่วัดก็ดีอยู่อย่าง
พี่โชว์ถือแท่งชัยมา โอเคแล้วหนูวิ่งไปหา
อยู่ไปนอน
หนูวิ่งเร็วไม่เป็นไรหนูมีพรมด้วย
ใส่เครื่อง
หาพี่เชอก่อน นี่ไงเจอพี่เชอแล้วฮัลโหล หนูเอง อ้ายฮู้ ไหน อุ้ย เออตก เรามาอยู่ที่เดิมเออ เออตกอีกแล้ว กำลังพุ่งไปโอ้โหตก ไม่เชอ ไม่เชื่อแล้วหนูส่องไปเอาผม โอเค ไม่เชื่อไหนอะตอนเนี้ย
ที่อยู่ที่เปลี่ยนหน้าตา
มา มาทางนี้ นี่หนู นี่หนูเองใช่ไหม เดี๋ยวต่อ อันนี้ นี่ ก็อันนี้ ก็อันนี้ เออ จำไม่ได้ความจำไม่ดี หนูพุ่งตัวไป ตัวมาแล้ว เออ มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว เดี๋ยวหนูช่วยเอง พี่เชอไหนอะ มาเดี๋ยวหนูช่วย เออ มาแล้ว ไง
อืมอืมเจอเจอเจอ
อันนี้เร็วๆมาหนูรออยู่นะ
ที่รอเพื่อนไป
มาเร็ว แต่พี่เชอต้องชวนเพื่อนคนหนึ่ง
ชวนพี่คนนั้นเลย
ใช่ เพราะเขาไม่ละไม่เป็นไร ก็ได้ผมอยู่ดี
นี่คนนี้
ใครอะ
เขาลบ Roblox ไปแล้วนะ
ป๊าป๊า อ๋อ
พี่ก็ว่าไอชวนพี่
ฮ่าฮ่า
แค่แต่ง
ไม่เชื่อเล่นนี้กัน โอเค รอพี่เชอ หนูเป็นนางฟ้าแฟรี่ เออสไลเดอร์เหรอ อะไร ไม่มีหนูใส่ตัวขาวอย่างนี้แหละ พี่เชอไหนอะ มองไม่เห็นพี่เชอเลย อยู่ไหนกันหมดพี่เชอน่าใช่ไหมลองอยู่ตรงนั้น พี่เชอทำทางนี้พี่เชอ มานี่ มานี่จะชวนเล่นนี้โอ้โหไปไหน นั่งนี้กัน
ยิงชน
เฮ้ยพี่เชอหนูเล่นกับคนอื่นหนูไปละ ไปละ โอเค อ่ะ แต่พี่เชอก่อนพี่เชอ ไงอ่ะ
กดไอ้นี่ก่อน
ปุ๊บ
อืมแค่อย่างนี้เดี๋ยวไว้นี้ มันก็วาง
ไม่เห็นมันมาเลย ไปแล้ว ทำบุรีดีกว่า
พี่กลับไปจุดเริ่มต้นก่อน
โอเค จะใช้พรมไป
พี่
กำลังเดินหนูกำลังเดินไปอยู่ วิ่งไปสู่รวดเร็ว
กลับแล้ว
เอาไปเจ็บ หืม หนูว่ามาเร็วทางใด
ที่ไม่อยาก เราชนะแล้ว
เพราะ
กำลังกลับแล้ว
กลับไปจุดเริ่มต้น ไอ้ตก นั่งแมมอื่นกันถ้าเราถึงชั้นชากันแล้วอ่ะ
แบบนั้นขอเล่นแป๊บนึง